คนอันนี้คือเลิศปังไม่ไหวค่ะ น้องเป็นไดร์เป่าผมความเร็วสูงนะคะ ลมแรงมากๆ เป่าผมแป๊บเดียวนะ ใช้เวลาน้อยกว่าเดิมเยอะมากๆค่ะ ใครผมหนา ผมยาว แล้วก็ผมชี้ฟูนะ เอาตัวนี้ไปเลยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ จุดเด่นของรุ่นนี้นะคะ ใช้เทคโนโลยีใหม่พลาสมาไอออนค่ะ เขาจะปล่อยประจุบวกและลบนะคะจำนวนมากกว่า ห้าร้อย ล้านประจุเลย ช่วยลดการพันกันของเส้นผม ลดผมชี้ฟู แล้วก็ยังช่วยทำให้ไม่เกิดไฟฟ้าสถิตด้วยค่ะ ดีไซน์ของเขาทันสมัย น้ำหนักเบากระทัดรัดทุกคนค่ะ ความเร็วรอบมอเตอร์นะคะ เป็นมอเตอร์ความเร็วสูง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น รอบต่อนาทีทุกคน ปรับความแรงของลมได้ถึง สอง ระดับค่ะ ที่สำคัญนะทุกคนดูตรงนี้ค่ะ มีไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะความร้อนหรืออุณหภูมิทุกคน ลมเย็นจะเป็นไฟสีน้ำเงินนะคะ ลมอุ่นสีส้ม ลมร้อนสีแดง แล้วก็ลมสลับด้วยนะ คือปรับได้ทั้งหมด สี่ ระดับเลยเพื่อนๆอันนี้ค่ะ หลังจากแกะกล่องแล้วนะคะ แอร์ก็ทดสอบด้วยการใช้ลมอุ่น ระดับแรงลมคือระดับ สอง นะคะ ทุกคน ใช้เวลาไม่ถึง สิบ นาทีค่ะ ผมแห้งโดยไม่ได้ใช้หวีด้วยนะ ใช้แค่มือสางๆเอาแบบนี้เลยเพื่อนๆ พอผมแห้งดีแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ต่อหัวจัดแต่งทรงได้เลยค่ะ ใช้หวีช่วยนะคะ เนี่ยเซ็ตง่าย ใช้เวลาน้อยกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ
สำหรับใครที่สนใจนะคะ Yoole ตัวนี้นะคะ ส่งให้ทุกบ้านฟรีเลยนะคะ ก็ไปกดสั่งซื้อกันได้ มี warranty นะคะ หรือว่ารับประกันให้ถึง สอง ปีเต็มๆเลย